อีกห้าร้อยเมตร เลี้ยวซ้ายที่ถนนองค์การบริหารส่วนตำบลนครปฐม ถนนมาลัยแมน วัดเจริญราษฎร์บำรุง
ออก ปั๊บ เหมือนวันนี้จะเงียบนะ โอ้ถนน เลนแคบมาก ส่วนกันนี่คิดหนักเลย ถึงยังนี่ถึงแล้วแหละปิด จี พี เอส แล้ว นี่ฉากนี้ยังสวย เอ่อ ปิด จี พี เอส แล้วเข้าทางไหนทีนี้ ก็น่าจะเป็นทางนี้แหละ อ๋อนี่จอดรถตรงนี้ได้เลย ที่ดินบริเวณนี้สำหรับผู้จอดรถที่มาทำบุญ ห้ามตั้งร้าน ทำไมเงียบเหงาอย่างนี้โอ้ชนกำแพงเอาไป <laughs> ไม่
อ่ะไม่จอด
ไม่ตรง มันจอดได้ไหม
มันจะไม่ได้เขายังจอด โอ้ยลานจอดในศาลาโดม
นะ ตอนนี้ก็ได้ เอาหลังเข้าซะด้วย มองไม่เห็น ไป เนี่ยแหละ
ทำไมพอถึงวัดแต่
โอ้โหไม่มีใครเลยมีแต่เรา <laughs> จริงๆเพื่อนๆมีแต่เราจริงๆโอเคผมก็ชอบ คนไม่เยอะ ก็ดี อือหืออีกนิดจะชนแล้วเนี่ย ตอนแรกกะว่าจะจอดหน้าวัด ร้อนแต่ก็จอดได้แหละแต่ร้อน ตรงนี้ก็จอดได้นะแต่สำหรับ คนที่มาทำบุญก็เรานี่แหละมาทำบุญ นี่นะเขาเขียนอยู่นี่ ห้ามตั้งร้านทุกชนิด มา โอ้พอพูดปุ๊บคนก็มาเลย อุ้ยสวยอ่ะ พี่เพนถ่ายเปล่า ถ่ายรูปเปล่า อุ้ยสวยอ่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกัน กรุณาถอดรองเท้า เอ๊ะไม่ค่อยร้อนเลย เออร้อนแล้วร้อนแล้วโอ้โห อุ๊ยร้อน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 ตอนแรกไม่ค่อยร้อนร้อนเฉย อ่าหายไปไหนกันหมดนี่ นั่นไง ตูบ ไป คำขอ ขมาพระรัตนตรัย สวยไหมครับ เต็งเติมน้ำมันตะเกียงก่อนป่ะ นี่ไง ยี่สิบ นี่นะครับ ดอกไม้ธูปเทียนตรงนี้ อ่า เลื่อนกล้องเร็วเดี๋ยว พี พี เอฟ ซี บอก หันกล้องเร็วปวดหัวอีก วัดหนองพงนกทำบุญทอดกฐินนี่นะ ทำบุญหล่อ อ่า อุ๊ยสวยอ่ะ หลวงพ่อมงคล ศรีศาสดา ด้านซ้าย หลวงพ่อมงคลศากยมุนี องค์กลางหลวงพ่อมงคล นิมิต อันนี้แหละ จุดเติมน้ำมันตะเกียงอ่า อ่านี่คำอธิษฐานน้ำมันตะเกียง ซ้ายมือปิดทอง อ๋อ นี่นี่น้ำมันตะเกียง โอเค ผมขอไหว้พระก่อน นี่นะครับ หนึ่ง สอง สาม แคป อ่า นี่ท่องตามนี้ได้เลยนะ ขอพรหลวงพ่อมงคลนิมิตนะครับ เสร็จแล้วผมก็มา นี่ ถวายน้ำมันตะเกียง นี่ ผมเทใส่ตรงนี้ นี่มีคำอธิษฐานตามนี้ด้วยนะ แต่ผมมีคำอธิษฐานของผม ผมเลยไม่ได้ท่องตาม แต่ถ้าใครท่องตามก็ได้นะครับ เพราะว่าเขาก็มี แปะไว้อยู่ว่าท่องยังไง ท่องอะไรยังไง นี่คือข้างใน
เราตั้งนะโมสามจบพร้อมกันนะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ทำเกี่ยว
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ทำบุญชุดละพัน
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ถวายมหาสังฆทานชุดใหญ่ เหมือนพระจักรพรรดิเลย
สุทินัง วัตเมธานัง
อันนี้ก็น่าจะเป็นตาม
อาหูทานัง
วันเกิดหรือเปล่า มองมองไม่เห็น
อามัตตานัง
อ๋อ ก็มีทำกระเบื้องทำอะไรอย่างนี้
อาธรรมะ
แล้วแต่กำลังศรัทธานะ
ทยาหัง
หรือโอนก็ได้นะครับ
นิพพานัง
นี่นะ
ไมหังโหตุ
นี่ทำบุญถวายสังฆทาน นี่
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
อ๋อ นี่ชุดละสองร้อยก็คือไป
ท่านทั้งหลาย
มอบทั้งชุดเลยนะครับ ก็มีผ้าไตรพระ
ขอน้อมถวาย
เอ่อพวงมาลัยแล้วก็พระนะครับ
พระพุทธรูป ผ้าไตรจีวร
มอบให้พระสงฆ์ ทางนู้นครับ มอบให้ทางนู้น
ของบริวาร ทั้งหลายเหล่านี้ น้อมถวาย เป็นสังฆทาน
สวย อันนี้ผมยังไม่ได้ติดทองเลยนะเดี๋ยวติดทองก่อน
แด่หมู่พระสงฆ์ ขอวัตถุ
เดี๋ยวผมถ่ายให้ดูใหม่นะเพื่อนๆเดี๋ยวผมขอถ่าย
รับ เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข
วิดีโอก่อน
เพื่อความเจริญ
นี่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 คำอธิษฐาน
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
นี่เราก็ท่องตามนี้
ตลอดสิ้นกาลนานเทอญ
นี่ข้าพเจ้านี่ขอตามนี้เลยนี่พูดตามนี้เลย
สา ธุ
นี่ครับ ถุงใส่ตรงนี้นะถุงที่ได้ นี่ แล้วก็ปิดทองจุดที่หนึ่ง ไปเรื่อยๆ พับเป็นพระจักรพรรดินะครับ ทางด้านขวาก็มี นี่ครับ แล้วแต่เราจะ ทำบุญอะไรนะ นี่
เราต้องถือสังฆทานไปไหม
ฮะ
เราต้องถือสังฆทานไปไหม
เขาบอกว่าชุดละเราก็ถวายด้วยกันนี่แหละ
ไม่ใช่เราต้องถือไปไหมต้องถามไหม
แล้วแล้วเราต้องถือไป
ถือดิ
ใช่ถามไปถาม
เดี๋ยวถามก็ได้
ว่าไม่ต้อง
เต็งเอานี้ด้วย ท่านครับ ถ้าถวายสังฆทานต้องถือมาด้วยไหมครับหรือว่าไว้
ยกมายก ยกมา
ยกยกมาใช่ไหมครับท่าน
ปัจจัยใส่โต๊ะแล้วยกพานพระมาทั้งพานอย่างนี้มาตั้งตั้งแล้ว
ครับขอบคุณครับท่านยกมายกมา นี่เอานี้ดีกว่ามีกล่อง มีกล่องยาด้วย
ชุดละร้อยเราสองชุดก็ได้นะ นะ
เอาทำไมไม่เอาด้วยกันล่ะ มาด้วยกัน
เออ
มาด้วยกันเตง ไม่ต้องแยกหรอก
ไม่ต้องสแกนเขียว
โอเคผมขอถวายสังฆทานกันนะ พอเรา เลือกว่า จะเราอยากได้ไหนแล้วก็ เราจะถวายไหนพระสงฆ์ก็ยกมาเลยยกมาแล้วก็มาวางข้างหน้า ข้างหน้าตรงนี้ พอวางไว้ข้างหน้าก็ น้อม รับพร ท่านจะนำ สวดเราก็พูดตามพอเสร็จอะไรปุ๊บเราก็ยกพานถวายท่านอีกรอบหนึ่งแล้วก็มีกรวดน้ำ พอกรวดน้ำเสร็จก็เอาน้ำที่กรวดเทใส่ในนี้แล้วก็วางไปตรงนั้น อันนี้ก็เป็นเจ้าแม่กวนอิมนะครับ พระโพธิสัตว์ ท่องตามได้เลยนะครับ เจ้าแม่กวนอิม หลังจากที่ ไหว้เจ้าแม่กวนอิมพระโพธิสัตว์แล้วนะครับ ผมก็เดินลงมาทางด้านขวา ก็ทางขึ้นตอนแรกนี่แหละ เดี๋ยวพาไปดูจุดอื่นต่อ โอ้ไม่ได้หันมองข้างหลังเลย นี่ไม่ได้หันมองข้างหลังเลยว่ามีอะไรบ้าง นี่ผมถ่ายช้าสุดแล้วนะ คงไม่มี เอฟ ซี บอกว่าเวียนหัวนะ อ่านี่ก็ตามกำลังศรัทธานะครับน้ำดื่ม ทำบุญข้าวสารจ้ะนี่ ชุดละร้อยนะ ก็มีกระเบื้อง ใช่กระเบื้องไหม เออกระเบื้องหลังคาชุดละร้อย นี่แผ่นกระเบื้องนี่ชุดละร้อยนี่หยอดใส่นี่ โอ้ อ่ะผมขี้เกียจซูม ทางด้านซ้ายฝั่งนี้นะนี่นะทางนี้ อ่ะซูมนิดนึงก็ได้ เอ่อทำบุญนะครับ สามพัน บาทก็ รับพระองค์นี้นะครับไปบูชา สามพัน นะครับ องค์กลางนี้ ห้าพัน องค์ใหญ่ สามพัน นะครับ อ่าพระจักรพรรดิน่าจะเหมือนกันน่าจะ สามพัน เหมือนกันท้าวเวสสุวรรณผมไม่รู้ ฝั่งนู้นก็ สามพัน นะครับ ข้างบน ห้าพัน นะนี่นี่ข้างบน ห้าพัน รูปใหญ่ องค์ใหญ่ ห้าพัน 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 ฮะ อันนี้เชิญร่วมเป็นเจ้าภาพซื้อที่ดินนะ โอ้มีน้องหมาตอนแรกด้วย ทำบุญซุ้มประตู กำแพงรอบวัด อันนี้สร้างที่ดิน ไอติมชำระเงินที่เคาน์เตอร์อ๋อมีไอติมด้วยมีไอติมด้วยไหนพาไปถ่ายดู มีอะไรบ้าง ดูซิดูซิดูซิมีอะไรบ้าง เห็นกันไหมเอ่ยซูมให้ดูซูมให้ดู อ๋ออันนี้เป็นพวกกาแฟพวกอะไรอย่างนี้แหละ อันนี้ก็เหมือนกันโอเค นะคาเฟ่เล็กๆในวัด ตรงนั้นน่าจะเป็น จุดบูชาวัตถุมงคลข้างล่าง ข้างล่างมีอะไรขายอ๋อขายของ แล้วก็มีลอตเตอรี่ แล้วก็มีโรงทานอ๋อมีห้องน้ำฝั่งนู้นนะ อันนี้อะไรเนี่ย อ๋อ เหมือนเป็นกุมารดูดลกนะ กุมารดูดรถนี่วัดอะไรนะ แต่ถ้าเป็นทางด้านทางด้านซ้ายเนี่ย น่าจะเป็น วัด สามงามนะครับ หลวงพ่อเต๋วัดสามงาม กุมารดูดลกน่าจะเป็นหลวงพ่อแช่มวัดตะก้องหรือเปล่า ถ้าผมจำผิดขอโทษด้วย อันนี้ก็เป็นคาถานะครับ ก็โอ้ของเล่นเต็มเลย น่าจะ เขาญาติโยมมาขอแล้วน่าจะได้กันนะครับ โอ้ใช่ด้วยวัตถุมงคล ตู้วัตถุมงคลนะครับ ของหลวงปู่แพ้ว อันนี้เหรียญอะไรเนี่ย เหรียญมหาลาภปีห้าสิบ เนื้อเงินบูชาสองพัน นวโลหะเจ็ดร้อย อ๋อกล้องชัดอยู่นี่ เออ ผมไม่ต้องพูดก็ได้ อืม ปางพระจักรพรรดิปีสี่หก สองร้อย ขึ้นไปเป็นอะไร อืม ตามนี้เลย ตามนี้เลย เขาเขียนไว้อยู่ เขาเขียนไว้อยู่ อืม อืม ผมถ่ายช้าสุดแล้วแหละเพื่อนๆ ผมคิดว่าดูทันแหละ ผมยังดูทันเลย นี่เป็นพระปิดตายันยุ่ง เออ อืม อืม ตามนี้เลย อ่า มีเขียนบอกชัดเจน ภาพชัดด้วย นี่ ดูจากกล้องนี่ชัดเลย อืม ตรงวัดหนองพงนกก็ใกล้วัดลางมันนะครับ เอ่อ ลักทางที่ผมมาเนี่ย ผมจะไม่ได้ว่าผมมาเส้นไหนเนี่ย ผมไม่ได้ชำนาญเส้นทาง แต่คือเปิด จี พี เอส ก็วัดล่างมันถึงก่อนนะ เลี้ยวซ้าย แต่ก็เข้าไปหน่อย ขึ้นไปก็เป็นวัดหนองพงนกนะครับ ก็ไม่ได้ไกลจากกันมากนะ แต่ถ้ามีเวลาเหลือตอนนี้กี่โมงแล้วเนี่ย โอ้เพิ่งจะบ่ายเองบ่ายสอง ก็อาจจะนะ อาจจะนะ อาจจะ อาจจะไปวัดลางหมันด้วยก็ได้นะ อาจจะนะ แต่ไม่ได้หมายความว่า ไปไม่ไป เดี๋ยวขอคิดดูก่อน ขอคิดดูก่อน หลวงปู่แพ้วว่าตอนแรกท่านอยู่วัดนี้นะครับ แล้วท่านก็ไปเป็นเจ้าวาดที่วัดโน้น อันนี้คือผมอ่านมาคร่าวๆนะ ผมรู้ประวัติมาคร่าวๆ ผมไม่ได้แบบ อ่านประวัติอะไรมาชัดเจนนะ บอกตามตรงว่า เพิ่งมาครั้งแรกนะครับ เราก็พามา ชมมาเที่ยวมาไหว้พระวัดหนองพงนกเนาะ เอ่อขอสอบถามครับ
ค่ะ
หลวงปู่แพ้วตอนแรกเคยอยู่วัดนี้ใช่ไหมครับ
ไม่
อ๋อไม่เคย
เมื่อก่อนท่านอยู่วัดกำแพงแสน
อ๋อวัดกำแพงแสน
แต่ท่านไม่ได้เป็นเจ้าอาวาสวัดไหนนะคะ ท่านไม่รับตำแหน่ง
อืม อืม
ท่านช่วยทุกวัดอะ
อ๋อครับขอบคุณครับ
แต่ถ้าวัดเก่าแก่ดั้งเดิมที่ท่านจำพรรษานานที่สุดก็คือวัดกำแพงแสน
อืม
ท่านเพิ่งย้ายไปรางหมันตอนปีห้าสองค่ะ พอดีลูกศิษย์ท่านน่ะที่ดูแลท่านนะคะท่านเขาย้ายไปเป็นเจ้าอาวาสที่วัดรางหมัน
ครับ
ก็เลยนิมนต์หลวงปู่ท่านไปช่วยสร้างวัดเพราะตอนนั้นวัดรางหมันยังทรุดโทรม
อ๋อ อืม แต่ที่นี่ท่านก็เคยมาอยู่เหมือนกันใช่ไหม
ที่นี่ท่านเป็นประธานสร้างอุโบสถ
อ๋อเป็นประธานสร้างอุโบสถ
ใช่
แต่ไม่ได้แบบมาอยู่หรือจำพรรษาอะไรที่นี่เนาะ
ไม่ค่ะหลวงพ่อไม่ไม่ได้นิมนต์มาเพราะว่าเมื่อก่อนท่านอยู่วัดกำแพงแสนแล้วท่านไม่รับ ไม่รับนิมนต์ไปอยู่วัดไหน แต่ท่านถ้าแบบให้ช่วยอะไรเงี้ยท่านช่วยหมด
อ๋อ
แต่ถ้าเป็นรับไปนิมนต์ไปอยู่วัดอื่นเขา พวก พระที่เจ้าอาวาสอะค่ะเจ้าอาวาสวัดอะเขาไม่ให้หลวงปู่
ครับ
ไปอยู่วัดไหน
อืมอ๋อครับ
เป็นเจ้าอาวาสวัดกำแพงแสน
อืมขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ นี่ได้ข้อมูลเต็มๆเลย <laughs> ขอบคุณครับ โอเค พี่เขาเล่า ให้ฟังเนาะตามนี้เลย ตะกรุดยันพระพายสะกดทับ อืมแต่ก็ถ้าเป็นแต่ก่อนนะไม่ได้แต่ก่อนแหละ ช่วงที่ผ่านมาสองประมาณสองสามเดือนก่อนเนี่ย ถ้าเห็นอย่างเงี้ยมาวัดเนี่ยแล้วถ้าเห็นแบบ วัตถุมงคลเนี่ย <laughs> ผมบูชาไปแล้วนะ <laughs> แต่พอแล้วพออืมเรา ศรัทธาไว้ในใจเนาะ เออวัตถุมงคลก็ เป็นส่วนหนึ่งนะครับ ถ้าถ้าผม บูชาไปเนี่ย ก็โอ้โห ที่บ้านก็เต็มบ้านแล้ว <laughs> เดี๋ยวจะกลายเป็นแบบว่า สะสมไปเรื่อยๆนะ แต่มีจิตศรัทธาครับจิตศรัทธาอยู่ที่ใจ แต่ วัตถุมงคลของท่านเนี่ย ผมว่า ไม่ได้แพงเลยนะครับ เนาะ อืม ก็ประมาณนี้ประมาณนี้คร่าวๆ โอ้ตรงนี้ยังไม่ได้ปูกระเบื้องนะ เอ๊ะพวกเขาหายไปไหนแล้วเนี่ย ไปไหนกันหมดนะ ไปเดินไหนกัน ไม่ หายไปไหนกันเนี่ย อยู่ไหนกันเนี่ย อ๋ออยู่นู่นกัน ร้อนอะ ตรงนู้นเป็นอะไรอะ ฝั่งนู้นเป็นอะไรนะโอ้ เขาน่ากำลังจะปูกระเบื้องแล้วมั้งน่าจะทำปูกระเบื้องอะไรใหม่ โอ้ยร้อน แดดแรงมาก พญาครุฑ อืม น่าจะบูรณะตกแต่งละมั้งหรือตกแต่งเพิ่ม ถ่ายรูปข้างหน้ากันไหม ก่อนกลับ
เห็นไหมล่ะ
เห็นเห็น อู้
วิ่งยาวรองเท้าเหนื่อย
วิ่ง ตัวเองวิ่งไปก็จบแล้วเนี่ย อุ้ยร้อนจริง อ้าย อ้าย ใส่รองเท้าก็ร้อนอีกนึง โอ้ยร้อน
อันจีบอก
นะก่อนกลับจะถ่ายรูป ข้างหน้าก่อนสวยอ่ะ โอเค ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง BoyJum มูจิพาไปมูด้วยนะ ไว้เจอกินใหม่ในคลิปถัดไป บ๊ายบาย